ก็เลยคิดว่าทองเนี่ยน่าจะขึ้นเร็วได้ยากในระยะสั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ผมมองแต่ว่าถามว่าทางเทคนิคตอนนี้ยังไม่ได้มีสัญญาณขายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทางเทคนิคของมันเนี่ยก็คือทองนอกเนี่ยมันก็จะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับประมาณนี้เนาะจนกว่าเจ้าเขาจะ take profit นะครับเหมือนจะลงแรงนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าเมื่อไหร่นะ
ซื้อขายทองคำแท่งเริ่มต้นเพียง 100 บาท ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วัน ไม่ต้องวางหลักประกันกับแอปพลิเคชัน Go to Go by InterGOLD เพราะใครๆก็ซื้อทองได้
สวัสดีครับพบกับผมครับไผ่เป็นเทรดเดอร์อินเตอร์โกนะครับเจอกันอีกแล้ววันอังคารนะครับเป็นรายการทิศทางทองมองอย่างเซียนนั่นเองนะก็รายการนี้จะเป็นปกติจะมีเทรดเดอร์นะครับหลายคนมาสลับกันนะแต่ช่วงนี้จะเห็นผมบ่อยหนึ่งนะเพราะว่าคนอื่นเขาไม่ค่อยว่างกันนะโอเคก็ต้องบอกว่ารายการนี้จะพูดถึงข่าวที่ข่าววันที่ผ่านมาก็คือคืนที่ผ่านมานะครับแล้วก็อัปเดตล่าสุดของราคาทองคำพร้อมกลยุทธ์อะไรประมาณนี้แล้วอาจจะมีข่าวเล็กน้อยๆนะครับที่ในคืนที่ผ่านมามีอะไรบ้างที่มันน่าสนใจก็จะมาอัปเดตกันประมาณนี้ให้มัน real time เนาะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมก็ได้แชร์หน้าจอไปแล้วนะครับมา ก็เรามาเริ่มกันที่อัปเดตข่าวในคืนที่ผ่านมามีอะไรอัปเดตบ้างก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ทางแบงก์ชาติโชว์ขึ้นมานะครับมันจะเห็นว่า ในเอเชียนะครับในภูมิภาคเอเชียจะเห็นว่าสกุลเงินบาทเนี่ยเป็นอันดับ2ในการแข็งค่าเลยนะครับในเร็วๆนี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นว่าถ้าเทียบกับในภูมิภาคเนี่ย จะเห็นว่ามาเลเซียเป็นอันดับ1นะครับแข็งเยอะที่สุดตามมาก็คือประเทศไทยแล้วก็สิงคโปร์นะครับอินโดนีเซียอะไรมานี่เนาะแล้วก็จีนวะเนี่ยไล่ลำดับไปนะฮ่องกงนู่นนี่นั่นแต่ว่าโดยรวมก็คือต้องบอกว่าไทยบาทเนี่ยแข็งจัดเลยนะครับแล้วก็ ถ้านับไปก่อนหน้านี้ด้วยก็คือแข็งมามากกว่านั้นด้วยนะครับอ่ะ เรียกได้ว่าเราเนี่ยไม่น่ากังวลเกี่ยวกับค่าเงินบาทอ่อนเลยกลายเป็นว่าแข็งจัดเกินไปนะครับซึ่งผมก็พูดไปแล้วในสัปดาห์ในวันจันทร์นะครับว่า แบงก์ชาติเนี่ยมีวิธีการมากมายนะครับในการที่จะทำให้เงินบาทมันอ่อนนะครับหนึ่งเลยคือเรื่องการลดดอกเบี้ยถึงจะไม่ลดเนี่ยก็มีวิธีการแทรกแซงค่าเงินอยู่นะครับซึ่งก็คิดว่ามันใกล้แนวรับแล้วสำหรับค่าเงินบาทนะแนวรับค่าเงินบาทเนี่ยมันใกล้แนวรับใหญ่คิดว่าแบงก์ชาติไม่น่าจะปล่อยให้มันหลุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบาทเนี่ยไม่น่าจะ แข็งลงไปมากกว่านี้รุนแรงอะไรนะครับน่าจะใกล้จะ rebound แล้วนะก็จะเป็นการว่ากลยุทธ์เราเนี่ยจะเน้นไปว่า bet ว่าบาทเนี่ยกำลังจะอ่อนหลังจากนี้หรือว่าไม่แข็งไปมากกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้น ฝั่งทองคำที่เป็นทองไทยค่อนข้างจะได้เปรียบนะอันนี้คือหลักการโดยรวมนะครับก็จะเห็นค่าเงินบาทที่ผมโชว์มาเนี่ยก็แข็งมากจริงๆนะมันจะแข็งอะไรกันนักกันหนานะครับเขาก็ต้องมีการควบคุมนะเพราะว่า พวกค่าเงินเนี่ยสิ่งที่ดีของค่าเงินคือมันจะต้องเสถียรไม่ใช่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับอันนี้ถือว่าไม่ดีนะครับเขาก็ต้องควบคุม ประมาณนี้ ถัดมานะครับก็จะมาดูข่าวจะเห็นว่าเมื่อคืนข่าวมันไม่น่าสนใจอะไรทองคำก็ไม่ได้เหวี่ยงอะไรมากนะครับเป็นตัวเลขแบบไม่ได้สำคัญมากมายก็ข้ามไป <laughs> วันอังคารเนี่ยก็คือวันนี้นะครับจะมีตัวเลขตอน3 ทุ่มเป็นความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะก็จริงตัวเลขนี้ก็ไม่กระทบทองคำมากนะครับจริงๆตัวเลขที่น่าติดตามของสัปดาห์นี้จะเป็นวันพฤหัสนะครับตอนทุ่มครึ่งเป็นสินค้าคงทน GDP และมีเฟดพูดด้วยตอน สองทุ่มยี่สิบ นะครับก็รอดูว่าเขาจะพูดอะไรนะก็น่าจะเกี่ยวกับการให้ความเชื่อมั่นเกี่ยวว่าการลดดอกเบี้ยของเขาเนี่ยมันอย่างไรแล้วเขาก็ให้เศรษฐกิจให้เขาเรียกอะไรให้ทั่วโลกเนี่ยเชื่อมั่นว่าอเมริกาจะไม่เกิด recession นะนี่คือสิ่งที่เขาพูดอยู่นะ ประมาณนั้นแต่ราคาทองคำเนี่ยก็เหมือน จริงๆเนี่ยถ้าราคาทองคำเชื่อเฟดนะว่าเขาจะไม่เกิด recession เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆควรจะต้องทองคำควรต้องลงนะถึงแม้ว่าหรือถ้าลงก็ลงมันเขาเรียกอะไรถึงจะ ลงที่ว่าลงก็ไม่ได้จะลงเยอะนะครับแต่หมายถึงว่ามันก็ไม่ควรจะรีบขึ้นเพราะว่า มันคงทรงผมมาคิดในใจผมคิดว่ามันควรจะต้องทรงๆหรือว่าไซด์เวย์นะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะลดดอกเบี้ยจริงแต่ว่าหุ้นเนี่ยถ้ามันเกิดเป็น soft landing จริงๆหรือว่าไม่เกิด recession เนี่ยนะครับก็พูดง่ายๆเป็นภาษาไทยก็คือเศรษฐกิจถดถอยรุนแรงคนตกงานเยอะเนี่ยถ้าไม่เกิดภาพนั้นเนี่ย หุ้นควรจะต้องขึ้นแรงมากนะครับหุ้นจะต้องขึ้นแรงมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้คือหุ้นก็ขึ้นอยู่นะขึ้นเรื่อยๆแล้วหุ้นทั่วโลกนี่ขึ้นกระจายเลยครับแต่ประเด็นก็คือทองคำกลับขึ้นด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับแสดงว่ามันมีกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เขาคิดว่ามันน่าจะมีปัญหานะหรือว่าใครไม่รู้แหละที่คิดว่าจะมีปัญหาเขาถึงได้ หุ้นมันขึ้นอยู่แล้วแหละแต่ว่าทองเนี่ยดันขึ้นตามมาด้วยเป็น all time high เรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าวันหนึ่งเจอปัญหาที่อยู่ใต้พรมเนี่ยขึ้นมานะครับ ตลาดหุ้นจะลงแรงได้เลยนะครับถ้ามันเกิดวิกฤตบางอย่างในจุดใดของโลกอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะก็ ต้องดูนะแต่ว่าไงก็คือการขึ้นของหุ้นรอบนี้เนี่ยแล้วทองคำขึ้นมาด้วยแรงแบบนี้อันนี้น่ากลัวนะครับสำหรับหุ้นเนี่ยคือน่ากลัวจริงๆนะครับ โดยเฉพาะหุ้นอเมริกาเพราะว่าขึ้นมาตลอดเวลาเลยนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคก็ลุ้นกันต่อไปถามความเห็นส่วนตัวผมก็คือผมมองว่า recession เนี่ยในรอบนี้เนี่ยไม่น่าเกิดตามที่เฟดพูดนะครับก็คือผมเนี่ยเชื่อว่าการที่เขาลดดอกเบี้ยเยอะแบบนี้แล้ว การคลังหรือนโยบายการคลังเขาเนี่ยอัดฉีดเยอะด้วยเนี่ย โอกาสเกิด recession จริงมันน้อยนะครับแต่ว่าปัญหาเนี่ยก็คือเรื่องเงินเฟ้อจะต้องดีดกลับแน่นอนนะอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดซึ่งมันไม่ได้จะมาเร็วๆนี้ไงพวกนโยบายพวกนี้มันต้องใช้เวลานะครับอาจจะเป็นแบบปลายปีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้นปีหน้าเนี่ยจะเห็นเงินเฟ้อตีกลับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเริ่มเป็นปัญหาอีกรอบนึงนะครับแต่ปัจจุบันตรงนี้เนี่ยที่จริงเนี่ยถ้าตามหลักถ้าไม่มีเรื่องสงครามอะไรนะโอเคแต่ว่าปัจจุบันมันไม่มีสงครามใช่ไหมตรงนี้มัน drive ทองให้ขึ้นอยู่แล้วแต่ถ้ามันไม่มีเรื่องสงครามไม่มีเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศที่จีนสหรัฐมีการโดน sanction กันคว่ำบาตรกันอะไรพวกเนี้ย ถ้ามีแค่เรื่องเฟดนโยบายเฟด pure ๆเนี่ยแล้วก็ผลของเศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะจริงๆทองคำมันควรจะต้อง sideway หรือไม่ก็แบบ sideway down หรือไม่ก็ sideway ธรรมดาไม่น่าจะ perform ขนาดนี้เนาะอันนี้ต้องบอกว่า มีความเสี่ยงบางอย่างนะครับมันถึงมีคนไล่ซื้อทองขนาดนี้นะครับอาจจะหลังจากนี้จะมีสงครามก็ได้อะไรเงี้ยเนาะถ้ามันเกิดขึ้นมาอันนี้ก็คือใช่เลยนะครับทองขึ้นแรงเนาะแต่ว่าถามว่าความเสี่ยงสงครามมีไหมก็คือมีนะครับแต่ว่ามันยังไม่เกิดตอนนี้ไงคือมันยังไม่ถ้าเอาแค่ข้อมูลตอนนี้ก็คือมันยังไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเราซื้อเพื่อจะเก็งว่าเกิดสงครามใหญ่ไหมอันนี้มันก็ไม่ค่อยแนะนำเราเนี่ยก็จะเหมือนกับเราถ้าเราคิดอย่างนั้นคือเราเข้าข้างตัวเองเกินไปนะวิธีคิดก็คือเราต้อง ซื้อในจุดที่ ตลาดเนี่ย panic หรือว่ากลัวอะไรแบบผิดหวังนะครับมาแล้วราคาทองลงมาแรงๆเนี่ยเราเข้าไปเก็บเพื่อเล่นในภาพใหญ่เนี่ยอย่างนั้นได้เปรียบนะผมชอบทำอย่างนั้นแนะนำอย่างนั้นมากกว่านะครับแต่ระยะสั้นเนี่ยต้องบอกว่าโอเคระยะสั้นทุกอย่างเป็นบวกหมดนะครับถือว่าดีก็จะขึ้นเรื่อยๆแต่เมื่อไหร่ที่ผิดหวังจะลงแรงทันทีอันนี้คือสิ่งที่ผมมักจะเน้นย้ำให้ทุกคนฟังนะ โอเคเรามาดูในเทคนิคนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มแชร์ให้ดูเลยนะครับตลาดหุ้นนะครับในเอเชียขึ้นแรงมากทุกประเทศนะประเทศไทยเราเนี่ยเห็นก่อนหน้านี้นะปีก่อนมีแต่คนบ่นนะไม่เอาไหนเลยนะตอนนี้เนี่ยขึ้นกระจายเลยนะคือว่าวันนี้ก็ขึ้นไป14จุดนะขึ้นต่อเนื่องแทบจะทุกวันมาดูตลาดหุ้นจีนนะครับโอ้โหขึ้นแรงมากวันนี้บวกไป 6% นะครับเรียกได้ว่าหุ้นเนี่ยขึ้นเยอะทุกตัวนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคิดว่าขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่คือขาขึ้นใหญ่นะครับสำหรับหุ้นแล้วผมคิดว่ามันก็หุ้นเนี่ยโอเคหุ้นจีนเนี่ย เอาจริงผมเชียร์มาตลอดแล้วผมก็เชื่อว่าบริเวณตรงนี้นะครับเป็น bottom ไปแล้วนะครับประมาณนี้เนาะ นอกจากซะว่ามีวิกฤตเกิดในอเมริกาหรือในส่วนไหนของโลกที่เป็นวิกฤตเศรษฐกิจนะอันนั้นนะหุ้นจะลงแต่ว่าผมก็เชื่อว่าหุ้นเอเชียเนี่ยมันก็ลงได้ไม่เยอะมากเหมือนหุ้นอเมริกานะเพราะว่ามันมาจากข้างล่างใช่ไหมมาจากหลุมเพิ่งขึ้นจากหลุมนะลงก็ลงไม่เยอะนะแต่ถ้าหุ้นอเมริกาน่าจะลงแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตัวก็คือหุ้นในกลุ่ม ที่เป็นเอเชียหรือว่าจีนเนี่ยเอาให้หุ้นไทยก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าเสี่ยงไม่ค่อยเสี่ยงนะครับประมาณนี้ เนาะแล้วถ้าสมมติว่าอเมริกาไม่เกิด recession ล่ะนะครับหุ้นพวกนี้ก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับขึ้นแรงนะก็ถือว่าโอเคเลยนะน่าสนใจจริงๆ เนาะก็อันเนี้ยบอกอะไรเราก็ต้องบอกว่าตลาดเนี่ยเชื่อนะครับว่าจะไม่เกิด recession เพราะว่าการที่อเมริกาไม่เกิด recession เนี่ยมันก็กระทบให้หุ้นทั่วโลกบวกหมดนะครับประมาณนี้เนาะเพราะว่าถ้าเศรษฐกิจอเมริกาดีนะครับหลังจากนี้มันไม่ได้แย่อะไรเลยเนี่ย ตลาดหุ้นทั่วโลกหรือว่าเศรษฐกิจโลกมันก็จะฟื้นได้ดีนะครับเพราะว่าถ้าอเมริกาเศรษฐกิจดีทั่วโลกก็จะกระทบไปเป็นสิ่งเป็นบวกหมดนะครับประมาณนี้เหมือนเห็นเราจะเห็นว่าอย่างจีนเนี่ยปุ๊บใช่ไหมเศรษฐกิจโลกนี้ก็ฝืดไปหมดเลยนะครับแล้วถ้าอเมริกาฟุบอีกอันหนึ่งเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าฝืดกระจายนะครับเพราะว่าเขาเป็นมหาอำนาจทั้งคู่เนาะอย่างน้อยตอนนี้ถ้าอเมริกายังแข็งอยู่เนี่ยก็ทำให้เศรษฐกิจโลกมันไม่ฝืดมากนะครับประมาณนั้น โอเคงั้นจะเห็นว่าเงินเนี่ยหรือว่าเม็ดเงินใหญ่เนี่ยเขาก็คิดนะครับว่าเศรษฐกิจเนี่ยไม่เกิด recession หุ้นมันถึงได้ขึ้นแรงเห็นไหมประมาณนี้เนาะจริงๆเนี่ยมันจะต้องไม่เป็นบวกต่อทองแต่กลายว่าตอนนี้ทองมันดันขึ้นด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่แปลกมากนะครับแล้วผมก็ มาดูกันที่ทองคำต่อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยผมได้บอกทุกคนตลอดเลยว่า มันเนี่ยไม่ใช่ขาลงแต่ว่าผมก็ไม่เชื่อว่ามันจะขึ้นแบบรวดแบบรัวๆตอนเนี้ยเพราะว่าโดยภาพรวมเนี่ยเม็ดเงินมันน่าจะไปเก็งหุ้นกันมากกว่านะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะ <laughs> แต่ว่าในความเป็นจริงคือไม่ใช่อย่างนั้นนะหุ้นมันทองมันดันขึ้นแบบ all time high เรื่อยๆนะครับแต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยแนวคิดของผมผมก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยไล่ซื้อตรงนี้โดยเฉพาะคนที่เล่นยาวคนเล่นยาวเนี่ยผมแนะนำให้ถือต่อนะครับก็คือถือต่อลุ้นไปเพราะว่าลุ้นในภาพใหญ่เนี่ยเป็นขาขึ้นอยู่ใช่ไหม เมื่อไหร่ที่เขาเล่นหุ้นกันจบแล้วเนี่ยก็มาค่อยมาดันทองต่อแต่ว่าผมเนี่ยไม่คิดว่าเขาจะดันทองพร้อมหุ้นตอนนี้นะครับเม็ดเงินมีจำกัดเพราะฉะนั้นคุณจะมาดันทองทำไมตอนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับคนเล่นยาวนะครับรอย่อถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ที่มีตลาดผิดหวังบางอย่างทองลงแรงนะเดี๋ยวมันมีข่าวมาเองนะเราค่อยซื้อนะครับแต่ว่าเดี๋ยวแนวรับเนี่ยค่อยดูอีกทีนึงยังไงก็ต้องต่ำกว่า 1,600 ยังไงต้องต่ำกว่า 2,600 ลงไปนะสำหรับคนเล่นยาวนะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่สำหรับคนเล่นสั้นนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีสัญญาณขายคนเล่นสั้นคือเขาจะแบบวันนี้จะเป็นยังไงใช่ไหมวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าแนวโน้มขึ้นมันมากกว่านะครับ แต่ว่าจุดเข้าซื้อของคุณเนี่ย คือสามารถซื้อได้นะครับแต่ว่าขออย่างเดียวอย่าหลุด 2,600 ลงไปเมื่อไหร่หลุด 2,600 ลงไปคือเสียทรงขาขึ้นระยะสั้นทันทีนะครับทำให้การที่แบบจะซื้อแล้วแป๊บๆออกได้ในวัน2วันเนี่ยมันก็จะยากนะเพราะว่าทรงขาขึ้นมันเสียอันนี้คือหมายถึง spot ทองนอกนะ โอเคพอเรามาดูในทองไทยนะก็ต้องพูดถึงค่าเงินบาทนะผมเปิดค่าเงินบาทให้ดู ค่าเงินบาทนะครับ นี่เลยครับ เราจะเห็นว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันอยู่แถวแนวรับแล้วนะครับแต่แนวรับมันเนี่ย 32.65 ก็คือใกล้แนวรับมากมีความหมายว่าอะไรหมายความว่าแบงก์ชาติเนี่ยเขาจะต้องดูแลบริเวณนี้เห็นไหมเขาเคยดูแลบริเวณนี้ตลอดนะวันนี้เขาก็คิดว่าน่าจะต้องดูแลเหมือนกันเพราะว่ารอบนี้บาทมันจะแข็งอะไรกันนักกันหนานะครับนี่คือเป็น มันกำลังแสดงให้เห็นว่าเงินบาทเสียความไม่มีความเสถียรภาพนะครับก็คือเสถียรภาพมันไม่ค่อยดีมันเหวี่ยงเกินไปนะครับประมาณนี้ก็ถือไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเขาต้องทำอะไรบางอย่างมีวิธีการมากมายที่เขาจะทำให้มันบาทไม่อ่อนไม่ ทำให้บาทไม่แข็งมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะทำได้เหรอนะครับคือทำได้แน่นอนนะครับประมาณนั้น เนาะก็ รอดูต่อไปซึ่งถ้าตรงนี้เป็นอย่างที่ผมคาดเนี่ยก็คือเงินบาทเนี่ยถ้ามันไม่ได้กดดันทองแล้วหมายความว่าทองไทยเนี่ยก็จะ perform ได้ง่ายนะหลังจากนี้ก็ถ้าจะซื้อเนี่ยก็แนะนำเป็นทองไทยแล้วกันนะเพราะตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างได้เปรียบเลยเมื่อไหร่ rebound เมื่อไหร่เงินบาท rebound นะครับแรงๆเนี่ยเผลอๆถ้าทองนอกลงนะครับ บางทีทองไทยอาจจะไม่ได้ลงด้วยนะเผลอๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณเนี้ยเนาะก็ไปลุ้นกันนะครับสำหรับคนเล่นสั้นหรือว่าเล่นยาวนะก็ถ้าซื้อตอนนี้ก็เป็นทองแท่งแต่ว่าคนเล่นยาวเนี่ยไม่ได้จุดซื้อห้ามซื้อนะครับตรงนี้นะ ถืออย่างเดียวคนเล่นสั้นเนี่ยคุณต้องคิดอย่างเดียวว่า ซื้อแล้วเนี่ยต้องมี stop loss อย่างที่ผมบอกนะว่าลุ้นเลยว่าถ้าเล่นสั้นนะอย่าหลุด 2,600 นะครับอย่าหลุด 2,600 เนาะ อย่าหลุด 2,600 คือถ้าหลุด 2,600 ลงไปเนี่ยเอ้ยนี่มันตัวเลขมันผิดนะแป๊บหนึ่ง ผมขอลบออกก่อน พอดีว่ามันเป็น อันเก่านะครับ สมัยก่อนบาทมันอ่อนนะ ลบก่อนโอเค ไอตัวนี้ไม่ใช่นะโอเคตรง 2,600 เนี่ยจะเป็นแนวรับของระยะสั้นนะครับคือถ้าหลุดเนี่ยคุณต้อง cut loss คนเล่นสั้นมาหลุดเนี่ยคือ cut ไปก่อนเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้เราเซ็งแล้วนะเพราะว่าถ้าหลุดเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสที่จะขึ้นในวัน2วันที่เราลุ้นเนี่ยมันก็จะยากนะครับประมาณนี้แต่ก็ไม่แนะนำให้เล่น short นะคือถ้าคุณไปขายแล้วลุ้นว่าจะลงแล้วมาซื้อกลับเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นขาขึ้นใหญ่เนี่ยเวลาเล่นต้องเล่นตามเทรนใหญ่นะครับเล่น เทรนใหญ่เป็นขึ้นเนี่ยเราก็ต้องแค่รอย่อซื้อนะครับจะง่ายกว่านะครับ ก็โอเคเทรนใหญ่เป็นขึ้นคงไม่ต้องอธิบายในคลิปนี้นะครับคือก็พูดไปตลอดเลยนะว่ามีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่ดันให้ทองคำขึ้นแต่ว่าถามว่าตอนนี้เราเล่นกับอะไรเราเล่นกับนโยบายแบงก์ชาติเกี่ยวกับเรื่องการ ตีมลุ้นว่าบาทจะอ่อนนะครับแล้วก็เรื่องของการลดดอกเบี้ยเฟดเนี่ยตอนนี้ข่าวกำลังเล่นกันอยู่นะครับแล้วเขามองอะไรกันเขากำลังเข้าหุ้นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าทองเนี่ยน่าจะขึ้นเร็วได้ยากในระยะสั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ผมมองแต่ว่าถามว่าทางเทคนิคตอนนี้ยังไม่ได้มีสัญญาณขายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทางเทคนิคของมันเนี่ยก็คือทองนอกเนี่ยมันก็จะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับประมาณนี้เนาะจนกว่าเจ้าเขาจะ take profit นะครับเหมือนจะลงแรงนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าเมื่อไหร่นะ ก็โอเคก็คิดว่าคลิปนี้เนี่ยคงมีเท่านี้นะเพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย